อย่างแรกเนี่ยคือทำไมถึงต้องโพสต์ทั้งที่สามารถปฏิเสธได้คือปกติแล้วอะแบรนด์เนี่ยเขาก็จะส่งของมาใช่ไหมคะซึ่งแอมอะโพสต์ให้ทั้งวิดีโอให้ทั้งรูปหลายครั้งมากๆนะคะแต่ว่ามารอบนี้เนี่ยเรารู้สึกว่ามันแอบเกินขอบเขตไปหน่อยตรงที่ว่าเป็นตัว tester สองอย่างเขาขอ feedback และให้ถ่ายรูป เจ็ดถึงสิบสี่ วันแอมก็เลยรู้สึกว่ามันแอบเกินขอบเขตไปนิดนึงเนาะปกติแล้วเนี่ยแบรนด์ใหญ่ๆนะคะหรือว่าแบรนด์อื่นเนี่ยที่เราเคยแบบส่งของให้นะคะหรือว่าร่วมงานกันเนี่ยเขาก็จะส่งของให้จะลงนะคะในสิ่งที่เราชอบเนาะอะไรที่เราแบบรู้สึกว่าเฮ้ยเราไม่ได้อยากบอกต่อเงี้ยเราก็จะไม่ได้ลงประเด็นที่สองนะคะที่แอมอยากจะพูดนะคือทางแบรนด์เนี่ยเขาจะส่งสินค้านะคะให้แอมทดลองเนาะซึ่งเขาบอกว่าเขา no budget กรณีถ้าเราแพ้เขาจะยินดีรับผิดชอบ ทุกคน get ความหมายของแอมไหมเราต้องแพ้ก่อนเขาถึงจะมีเงินไปจ่ายค่าดูแลรักษาเราอะไรเงี้ยซึ่งแอมมารู้สึกว่ามันไม่ค่อยแฟร์แอมไม่อยากให้เกิดกรณีแบบเนี้ยทั้ง influ ตัวเล็กหรือว่า influ ตัวใหญ่นะคะคือถ้าเกิดคุณไม่มี budget อันเนี้ยคือ get มากประเด็นที่สามนะคะคือเขาบอกว่าทำไมไม่ตอบทั้งที่ทางแบรนด์เนี่ยพยายามติดต่อเนาะอ่ะตอนที่น้องเขาเนี่ยส่งข้อความมานะคะทางแบบอจเนาะคือแอมต่อขนตาอยู่ทุกคนแอมต่อขนตากับลิปขนขนคิ้วอันนี้คือแบบไม่ได้แบบไม่ได้อะไรเลยแต่แอมแปะรูปไปให้ด้วยความที่แอมพาน้องๆแอดมินเนี่ยมาเที่ยวที่จีนกันตอบน้องเขาในเพจอะให้ทุกให้ทุกคนเห็นในตอนเช้าซึ่งแอมไม่ได้มีการเอ่อเบี่ยงบานประเด็นหรือไม่ตอบหรืออะไรเลยซึ่งทุกคนมีชีวิตส่วนตัวและมีธุระที่ต้องทำอันนี้คือเรื่องปกติ